สวัสดีจ้า มากินตำทะเลนำมุกจ้า กุ้งแล้วกะปลาหมึกจ้าพี่น้อง อันนี้สิเป็นเส้นแก้วเด้อจ้า แต่ว่ามุกตัดให้มันสั้นๆ เนี่ยจ้า มันหนุบๆ ดีก็เลยซื้อมาใส่ยำจ้าพี่น้อง มื้อนี้พาเด็กน้อยไปเรียนยิมนาสติก แล้วก็พาเขาไปกินข้าว อาหารเด็กน้อยจ้ะ บัดนี้คุณแม่ก็มากินอยู่บ้าน ของแซ่บ ตัดให้เป็นตอนน้อยๆ สะดวกแก่การกิน ค่อยบ่ปวดกราม แล้วมื้อแลงสิไปเก็บบักม่วง พาเด็กน้อยไปย่างเล่นออกกำลังกาย น้องว่ากลับไปรอบนี้ บักม่วงน่าสิสุก คันบ่สุกก็เหิมจ้ะ เอามาบ่ม คราวที่แล้วเอามา บ่ได้ดองเบิดเด้อจ้ะ กลับไปเบิ่งในลัง สุก นางเอามาเฮ็ดสมูทตี้ แซ่บดีคือกัน เปรี้ยวหวาน ปีใหม่หมู่เจ้าพากันไปเที่ยวไส เว้าสู่นางฟังนะ บ้านเฮามีหยังน่าท่องเที่ยว คริสต์มาสปีใหม่ เด็กน้อย อาทิตย์หน้าก็ปิดเทอมแล้วจ้ะ แต่ว่านางจองอันคลาส ช่วงปิดเทอมนะสิมีคลาส กิจกรรมให้เด็กน้อย จองให้ลูก อาทิตย์ละสองมื้อ ก่อนสิไปบ้านแม่ย่า อยู่กับแม่อาจสิเซ็ง เสียงตู้เย็น <laughs> แซ่บ ปลาหมึกตัวใหญ่เอามาหั่นแล้วจ้ะ แครอทก็หั่นเอาแบบนี้ มันค่อยกรอบกลมๆ แล้วมื้อนี้สิไปลกหญ้าสวนผัก ฝนตกหนักหลายมื้อ หญ้าขึ้นเต็มจ้ะ หญ้าปก มื้อนี้ได้เวลา กินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยจ้ะ ไปถอนหญ้า บ่ายมาก็สิออกกำลังกายจักหน่อย ช่วงนี้เล่นแขนจ้ะ เวทน้อยๆ แขนใหญ่ แขนหม่องเนี่ยจ้ะ เนี่ย ท้องแขนเฮามันใหญ่นะ ก็เลยสิเล่นให้มันกระชับ สามีซื้อให้แต่ พ.ศ. 5 แล้ว บ่แม่น 5 ปีแล้ว แต่บ่เคยจับจักเทื่อ ตกมาปีนี้ล่ะ สังเกตเห็นน่ะ ท้องแขนมันตรงเลงตรงเลงหลาย นางว่าปีนี้สิเป็นเป้าหมายใหญ่ของนาง <laughs> ที่สิกระชับต้นแขน โดยการใส่ดัมเบล เริ่มเฮ็ดมาได้ประมาณ 5 มื้อ หม่องนี้เริ่มแข็ง โอเคจ้ะพี่น้อง ไปกันแล้วจ้ะ ลาไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ